สมัยก่อน มนุษย์กินอาหารและดำเนินชีวิตแบบเรื่องง่ายชีวิตไม่เครียด มนุษย์น่าจะมีอายุถึง100 ปี เนื่องจากวิทยาศาสตร์การแพทย์ยังไม่ทันสมัย จึงเป็นเรื่องยากที่จะมีอายุยืนยาวขนาดนั้น ขณะนี้พวกเราอยู่ในศตวรรษที่ 21 หลายคนดำเนินชีวิตในสังคมที่เจริญรุ่งเรืองมีตึกสูงลับฟ้ามากมายในเมือง เทคโนโลยีที่ทันสมัยนำเอาความสะดวกสบายและความสนุกสนานมาให้มนุษย์ อย่างไรก็ตามหลายคนดำเนินชีวิตแบบไม่ตึงเครียด และรีบเร่งดังนั้นร่างกายจะตกอยู่ในอันตราย โรงพยาบาลเกิดขึ้นมากมาย และการแพทย์เจริญขึ้น แต่ทำไมโรคภัยต่างๆ ไม่ลดน้อยลงไป มนุษย์นั่นเองที่ทำให้สุขภาพของพวกเราแย่ลงทุกๆวัน มลพิษทางอากาศมีผลทำให้เกิดสารก่อมะเร็งและสารที่เป็นอันตรายเช่นสารพิษ สารเคมีจากโรงงาน ควันพิษจากท่อไอเสีย ฟอร์มาลีน เบนซิน สารปรุงแต่ง ขยะมากมายเกิดสารก่อมะเร็งและสารที่เป็นอันตราย เช่น กรดไฮโดรไซยาไนด์ ไนโตรเจนออกไซด์ ฟลูออไรด์ ไฮโดรเจนซัลไฟด์ คลอรีน ใยหิน คาร์บอนมอนอกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์ และสารพิษจากสารเคมี มลพิษทางน้ำประกอบด้วยสารก่อมะเร็งและสารที่เป็นอันตราย เช่นสารปรอท ตะกั่ว คลอรีน โลหะหนัก และ DDT การสูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์เป็นเวลานานจะทำให้ปอดและตับถูกทำลาย ทำให้เกิดมะเร็งปอด โรคตับแข็ง เส้นเลือดในสมองแตก โรคสมองเสื่อม และเนื้องอกในกล่องเสียง เนื้อสัตว์อาจประกอบด้วยสารก่อมะเร็งและสารที่เป็นอันตราย เช่น ไนเตรต สารกันบูด ยาปฏิชีวนะ ยากล่อมประสาท และฮอร์โมนเพื่อการเจริญเติบโต อาหารทอดปิ้งย่าง ประกอบด้วยสารก่อมะเร็งหลากหลาย เช่น ไนเตรต ไนตรัส HACS PHAS และไนโตรซามีนจะมีสารก่อมะเร็งมากมาย การใช้ยาเสพติดเป็นเวลานาน เช่น ยาปฏิชีวนะ และยาแก้ปวด จะมีผลข้างเคียงทำให้ไตผิดปกติ จากการส่องดูเซลล์เม็ดเลือดผ่านกล้องจุลทรรศน์ ร่างกายที่มีสภาพเป็นด่าง เซลล์เม็ดเลือดจะเป็นเม็ดกลมๆ และแยกตัวอย่างชัดเจน ระบบไหลเวียนเลือดมีออกซิเจนที่เพียงพอ ร่างกายก็จะแข็งแรง แต่ถ้าร่างกายมีสภาพเป็นกรด เซลล์เม็ดเลือดจะอยู่ติดกันคล้ายๆเป็นลูกโซ่ ซึ่งทำให้ระบบการไหลเวียนเลือดผิดปกติ การสร้างเซลล์ใหม่มีอัตราลดน้อยลง ทำให้เซลล์เม็ดเลือดเป็นพิษและขาดออกซิเจน เพราะฉะนั้นสภาพร่างกายที่เป็นด่างส่งผลให้เซลล์เม็ดเลือดแข็งแรง ระบบไหลเวียนเลือดเป็นปกติ เมื่อวัยเด็กพวกเราจะมีสุขภาพดีสภาพร่างกายเป็นด่างเล็กน้อย ในสภาพร่างกายที่เป็นด่างเล็กน้อยเซลล์จะทำงานอย่างกระฉับกระเฉง เมื่อเซลล์ถูกทำลายโดยสารก่อมะเร็งทำให้เกิดเซลล์มะเร็งและแตกตัวอย่างทวีคูณโดยการแตกตัวด้วยเซลล์ของตัวมันเอง หลังจากถูกทำลายโดยสารก่อมะเร็งเป็นเวลานานเซลล์จะสูญเสียสารอาหารและทำให้เซลล์ตายในที่สุด เซลล์มะเร็งจะเติบโตได้ดีในสภาพร่างกายที่เป็นกรด การบริโภคเนื้อสัตว์มากเกินไปจะทำให้เกิดไขมันในเลือดสูงหลอดเลือดอุดตันทำให้เกิดโรคผนังเส้นเลือดแดงหนาและมีความยืดหยุ่นน้อย ถ้าเลือดของคุณอุดตันมากกว่า 70% ดังนั้นคุณต้องทำบอลลูนหรือบายพาส ผู้ป่วยทุกคนกลัวเมื่อต้องนอนอยู่บนเตียงผ่าตัด แต่การทำผ่าตัดทุกครั้งย่อมมีความเสี่ยง และอาจจะไม่ประสบความสำเร็จทุกครั้ง คุณอาจจะไม่สูญเสียแค่เงินทองแต่อาจจะเป็นชีวิตของคุณก็ได้ สภาพร่างกายที่เป็นกรดทำให้เกิดโรคต่อไปนี้ สุขภาพที่แข็งแรงเป็นสิ่งที่เกินเอื้อม คุณคิดว่าคุณสามารถรักษาชีวิตไว้ทันหรือไม่ ใครฆ่าชีวิตของเราไป
ด้วยตำรับยาสมุนไพรจีนโบราณ สมัยราชวงศ์ฮั่ง ลือเลื่องว่าเป็นยาอายุวัฒนะ ผู้ที่ดื่มเป็นประจำจะมีสุขภาพดี แข็งแรง อายุยืนเฉลี่ยถึง 130 ปี และตำรับยาที่ล้ำเลิศนี้ ถูกสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น จนมาสู่ผู้ก่อตั้ง บริษัทเจริญโอสถจำกัด ซึ่งเป็นเจ้าตำรับยาน้ำสมุนไพรจีน โหย่งเหิงในปัจจุบัน ยาน้ำสมุนไพรจีนโยงเหิง เป็นตำรับยาอายุวัฒนะที่ใช้กันมาแต่โบราณ มีการคัดเลือกสมุนไพรจีนที่คุณค่าล้ำเลิศกว่า 30 ชนิด ที่มีประสิทธิภาพในการดูแลธาตุทั้ง 5 หรืออีกในหนึ่งก็คือ อวัยวะส่วนต่างๆของร่างกาย มาสกัดผสมจนได้สมดุลทางวิทยาศาสตร์ และตามหลักหยินหยาง ปรับสมดุลของธาตุต่างๆในร่างกาย ผู้ที่ดื่มโยงเหิงเป็นประจำ จึงมีสุขภาพแข็งแรง รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า หายป่วยไข้ ยังผลให้มีชีวิตที่ยืนยาว ทุกเพศทุกวัย นับเป็นสุดยอดยา